สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคลายปมคำถามยอดฮิตจากบทส่งท้ายของหนังสือ Good to Great ที่จิมคอลลินส์ตอบไว้เองเลย
ใช่ค่ะ เป็นส่วนที่ผู้เขียนเขาเคลียร์ข้อสงสัยที่คนมักจะมีกันเยอะ เกี่ยวกับตัวงานวิจัยเอง แล้วก็แนวคิดต่างๆด้วย
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากให้เข้าใจแก่นสำคัญ ให้มันกระจ่างขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ดูว่าจะเอาไปปรับใช้กันยังไงได้บ้าง
ค่ะ ซึ่งคำถามแรก ๆ ที่คนมักจะสงสัยกันเลยก็คือเรื่องที่ว่าทำไมมันมีแค่ 11 บริษัท Good to Great เท่านั้นเอง
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนจะน้อยไปหน่อยหรือเปล่าครับสำหรับการจะสรุปเป็นหลักการใหญ่
อ๋อ คือประเด็นนี้ต้องเข้าใจก่อนค่ะว่า 11 บริษัทเนี่ยไม่ใช่แค่กลุ่มตัวอย่างนะคะ แต่คือทั้งหมดที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกที่เข้มงวดมาก ๆ ของเขาเลย
ๆ เกณฑ์ที่ว่านี่คือ
ก็คือต้องเป็นบริษัทใน Fortune 500 แล้วก็มีผลงานดีต่อเนื่อง 15 ปี แล้วถึงจะก้าวกระโดดไปสู่ความยอดเยี่ยมจริง ๆ อีก 15 ปีติดกันค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ คือต้องผ่านฟิลเตอร์ที่โหดมากจริง
ใช่ค่ะ คอลลินส์กับทีมเขาเลยมั่นใจว่านี่คือทุกบริษัทที่เข้าข่ายจริง ๆ ไม่ใช่การสุ่มเลือกมาบางส่วน
ๆ แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือทางสถิติล่ะครับจำนวน 11 บริษัทนี้ มันพอจะบอกว่ามีนัยสำคัญได้จริงเหรอครับ
ค่ะ ทีมวิจัยเขาก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสถิติโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่ปัญหาทางสถิติแบบที่เราเข้าใจเรื่องการสุ่มตัวอย่าง เพราะนี่คือการคัดเลือกตามเกณฑ์ที่ชัดเจนมากๆ
ครับ
แล้วที่น่าทึ่งก็คือ พอเขาเปรียบเทียบลักษณะร่วมของ 11 บริษัทนี้ กับกลุ่มบริษัทอื่น ๆ ที่ใช้เปรียบเทียบเนี่ย ความน่าจะเป็นที่ผลลัพธ์แบบนี้จะเกิดขึ้นโดยบังเอิญมันน้อยมากๆ
น้อยขนาดไหนครับ
ต่ำกว่า 1 ใน 17 ล้านค่ะ
โห1ใน 17 ล้าน
ใช่ค่ะ มันแสดงถึงความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก ๆ ไม่ใช่เรื่องฟลุกหรือว่าบังเอิญแน่นอน
โอเค อันนี้เคลียร์เลยครับ ชัดเจนมาก แต่ก็มีอีกคำถามที่คนสงสัยกันบ่อยๆ ก็คือ ทำไมถึงจำกัดการศึกษาเฉพาะบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้นล่ะครับ
อ๋อค่ะ ก็มีเหตุผลหลักๆนะคะ คือ 1 เขาต้องการเกณฑ์วัดผลลัพธ์ที่มันชัดเจน เปรียบเทียบกันได้ ซึ่งข้อมูลผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันตอบโจทย์ตรงนี้
ครับ เข้าใจได้
แล้วก็ 2 คือการเข้าถึงข้อมูลสาธารณะมันทำได้ง่ายกว่าพวกบริษัทเอกชนเยอะทำให้การวิเคราะห์เชิงลึก หรือการเปรียบเทียบเนี่ยมันทำได้เข้มข้นกว่าค่ะ
แล้วเรื่องที่ไม่มีบริษัทไฮเทคติดอันดับเลยล่ะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีสำคัญขนาดนี้ มันดูแปลกๆนิดหน่อย
คำตอบอาจจะง่ายกว่าที่คิดนะคะ คือบริษัทเทคส่วนใหญ่ณตอนที่เขาทำวิจัยเนี่ยอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งไว้อะค่ะ
อ๋อ เกณฑ์ 30 ปีนั่น
ใช่ค่ะ ต้องมีประวัติผลงานอย่างน้อย 30 ปี เพื่อจะดูการเปลี่ยนแปลง แต่ส่วนใหญ่ตอนนั้นยังตั้งมาไม่นานพอ ส่วนบริษัทเทคที่เก่าแก่อย่าง Intel เนี่ย
อืม
คือเขายอดเยี่ยมมาตลอดอยู่แล้ว
ไม่ได้มีช่วงที่ดีแล้วค่อยก้าวกระโดด
ถูกต้องค่ะ ก็เลยไม่เข้าเกณฑ์ Good to Great แต่ Collins เขาก็คาดไว้นะคะว่าถ้าทำวิจัยซ้ำในอนาคต ก็น่าจะมีบริษัทเทคติดเข้ามาบ้าง
ครับผม มาถึงกรณีศึกษาที่มักจะถูกยกมาถามกันบ่อยๆ เลยคือฟิลิปมอริสบริษัทบุหรี่เนี่ยนะครับ ทำไมถึงกลายเป็นบริษัทยอดเยี่ยมได้ ทั้งที่ผลิตภัณฑ์ก็มีประเด็นทางสังคมอยู่
ค่ะ ประเด็นนี้ทีมวิจัยเขาก็ถกกันหนักเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเรามองตามเกณฑ์ที่ตั้งไว้เป๊ะๆเลย คือเรื่องผลประกอบการระยะยาวเนี่ยฟิลิปมอริสทำได้ยอดเยี่ยมจริง ๆ แล้วก็ต่อเนื่องนานที่สุดด้วยคือ 34 ปี แล้วก็ชนะคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกันแบบขาดลอยเลย
คือวัดกันที่ตัวเลขผลงานล้วน
ใช่ค่ะ แต่บทเรียนสำคัญที่คอลลินส์เขาสกัดออกมา มันไม่ใช่เรื่องตัวผลิตภัณฑ์นะคะ แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในค่านิยมองค์กร
ๆ ความเชื่อมั่น หมายความว่ายังไงครับ
คือไม่ว่าค่านิยมนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ถ้าองค์กรเชื่อมั่นในสิ่งนั้นมากๆ มันจะเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญค่ะ แต่แน่นอนอนาคตของบริษัทแบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้ายเกี่ยวกับมุมมองของสังคมต่อยาสูบด้วย
จุดนี้น่าสนใจมากครับ เรื่องความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ แล้วถ้าเป็นบริษัทที่มีธุรกิจหลากหลายมากๆล่ะครับ จะยังใช้ Hedgehog Concept ได้ไหม หรือว่ามันเหมาะกับบริษัทที่โฟกัสมาก ๆ เท่านั้น
โดยทั่วไปนะคะ การมีธุรกิจหลากหลายมากๆ เนี่ย มันมักจะขัดกับแนวคิด Hedgehog ที่ให้เราหาจุดแข็งที่ทำได้ดีที่สุด แต่ GE เป็นข้อยกเว้นที่น่าทึ่งมากค่ะ
อ๋อ GE เหรอครับ เขาทำยังไง
สิ่งที่น่าสนใจคือ Hedgehog ของ GE เนี่ย มันไม่ใช่ตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการนะคะ แต่คือการสร้างระบบเพื่อพัฒนาผู้จัดการทั่วไปที่ยอดเยี่ยม
ระบบพัฒนาคน
ใช่ค่ะ โดยมีตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจคือกำไรต่อผู้บริหารระดับ top quartile แล้วก็มีความหลงใหลในการมีผู้จัดการที่ดีที่สุดในโลก นี่เป็นมุมมองที่พลิกเลยว่า แก่นแท้มันอาจจะไม่ใช่แค่อะไร แต่เป็นอย่างไร หรือใครที่เราสร้างขึ้นมา
โห การมอง Hedgehog ที่ระบบสร้างคนนี่ เปิดมุมมองใหม่เลยครับ แล้วถ้าจะนำหลักการพวกนี้ไปใช้จริง ๆ คณะกรรมการบริษัทหรือบอร์ดเนี่ย ควรมีบทบาทอะไรบ้างครับ
มี 2 บทบาทสำคัญเลยค่ะ 1 คือต้องเลือกผู้นำระดับ 5 level 5 leader ให้ถูกคน คือเน้นคนที่มีผลงานมีความมุ่งมั่นจริง ๆ ไม่ใช่แค่คนที่มีเสน่ห์หรือเป็นดาราดัง แบบนั้นอาจจะเป็นอันตรายระยะยาวได้
ครับ แล้วบทบาทที่ 2 คือ
2 คือต้องแยกแยะให้ออกระหว่างมูลค่าบริษัทที่แท้จริงในระยะยาว กับราคาหุ้นที่มันผันผวนระยะสั้นนะคะ คือต้องมุ่งสร้างความแข็งแกร่งให้บริษัท ไม่ใช่แค่ปั่นราคาหุ้นไปวันๆ
ชัดเจนครับ แล้วหลักการสำคัญอีกอัน คนต้องมาก่อนหรือ first to เนี่ยครับ ถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่หาคนเก่งยากจริง ๆ หรืออยู่ในองค์กรที่แบบว่าปลดคนออกยาก เช่นหน่วยงานราชการมหาวิทยาลัย จะปรับใช้ยังไงดีครับ
คอลลินส์เขาเน้นเรื่องวินัยมาก ๆ ค่ะ คือถ้ายังหาคนที่ใช่ได้ไม่จริง ๆ ก็อย่าเพิ่งจ้างสำหรับตำแหน่งสำคัญสำคัญ
อ้าว แล้วจะทำยังไงล่ะครับ
ก็ต้องรอค่ะ แล้วก็ให้เน้นที่คุณสมบัติพื้นฐานอย่าง character หรือคุณลักษณะนิสัย เพราะพวกทักษะเนี่ยมันสอนกันได้ แล้วก็ใช้ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีให้เป็นโอกาสทางคนในการดึงคนเก่งๆเข้ามา
น่าสนใจครับ แล้วองค์กรที่เปลี่ยนคนยากๆล่ะครับ
ส่วนองค์กรที่การเปลี่ยนแปลงคนมันทำได้ยาก ก็ต้องใช้เวลาค่ะ ค่อยๆ เติมคนที่ใช่ในทุกตำแหน่งที่ว่าง แล้วก็ใช้กลไกที่เขาเรียกว่า สภาหรือ Council
สภาคืออะไรครับ
ก็คือการตั้งกลุ่มแกนหลักที่ประกอบด้วยคนที่เหมาะสมจริง ๆ ในองค์กร มาช่วยในการตัดสินใจ แล้วก็ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญค่ะ ถึงแม้โครงสร้างใหญ่จะขยับยาก แต่ก็เริ่มจากแกนหลักนี้ได้
ครับผม แล้วสำหรับคนที่ไม่ใช่ CEO ล่ะครับ พนักงานระดับต่างๆ เนี่ย หลักการพวกนี้นำไปปรับใช้ในส่วนงานของตัวเองได้ไหมครับ หรือต้องเริ่มจากตรงไหน
ทำได้แน่นอนค่ะ คอลลินส์เขาก็ยกตัวอย่างโค้ชทีมวิ่งของโรงเรียนมัธยมนะคะ ที่สามารถสร้างทีมธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นทีมยอดเยี่ยมได้ ภายในขอบเขตความรับผิดชอบของตัวเองเลย
อ๋อ จริงด้วย
จุดเริ่มต้นก็คือ ต้องทำความเข้าใจภาพรวมของแนวคิดทั้งหมดก่อน ว่าแต่ละอย่างมันทำงานเชื่อมโยงกันยังไง แล้วจากนั้นก็ให้ทำตามกรอบแนวคิดทีละขั้น โดยเริ่มจากคนต้องมาก่อนเสมอ
เริ่มที่คนก่อนเสมอ
ใช่ค่ะ และก็ที่สำคัญคือการพัฒนาตัวเองให้มีคุณลักษณะของผู้นำระดับ 5 ในบทบาทที่เราเป็นอยู่ค่ะ
ฟังดูแล้วหลักการ Good to Great นี่ผ่านการคิดการพิสูจน์มาอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ดูจะยืดหยุ่นพอที่จะปรับใช้ได้หลายๆ สถานการณ์จริง
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ การมองภาพรวม แล้วก็วินัยในการลงมือทำ เพราะทุกองค์ประกอบมันต้องทำงานร่วมกัน
ๆ ครับผม
แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมากที่เชื่อมโยงกับกรณีฟิลิปมอริสเมื่อกี้นะคะ ก็คือเรื่องการเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย หรือ confront the brutal facts ซึ่งมันจำเป็นมาก ๆสำหรับการตัดสินใจที่ถูกต้อง เพื่อจะมุ่งไปสู่ความยอดเยี่ยมได้ค่ะ
นั่นสินะครับ การเผชิญหน้าความจริง เป็นคำถามชวนคิดปิดท้ายที่ดีเลยนะครับ ลองกลับไปพิจารณากันดูไหมครับว่า ในบทบาทหรือความรับผิดชอบที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ย มันมีความจริงอันโหดร้ายอะไรบ้าง ที่เราอาจจะต้องหยุดคิด แล้วก็เผชิญหน้ากับมันอย่างตรงไปตรงมา เพื่อจะสร้างการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือความยอดเยี่ยมในแบบฉบับของเราเองนะครับ